สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์และปริฉัตรจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเฮ็ดกับข้าวแลงจ้า เฮ็ดง่ายๆ คิดอยากกินซุปหน่อไม้ส้มกับใบขิงจ้าพี่น้อง ก็เลยสิซุปหน่อไม้ส้มง่ายๆจ้า อาหารอีสานบ้านๆ หน่อไม้ส้มขวดจ้า เฮาก็มาล้างก่อนจ้า ทรงสิส้มแหน่ก็ล้างจักสองน้ำ รัดสิล้างแค่น้ำเดียวเลยจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์รัดนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง ล้างหน่อไม้ส้มกันจ้า หลังจากล้างแล้วเฮาก็สิมาต้มเด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้องใส่เครื่องปรุงอิหยังจ้าพี่น้อง ต้มแต่หน่อไม้ส้มอย่างเดียว ใส่น้ำลงไปจักท่วมหน่อไม้ส้มนี่ละจ้า เดือดจักนาที 2 นาทีก็พอเด้อจ้าพี่น้อง ต้มโดนกว่านี้มันสิเสียรสชาติหน่อไม้ส้มจ้า มันสิบ่แซ่บ เก็บใบขิงจ้าพี่น้อง กินได้เบิดจ้านี่ ใบอย่างอื่นก็บ่เข้ากันกับซุปหน่อไม้ส้มคือใบขิงเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินลองไปกินเบิ่งเด้อจ้า ซุปหน่อไม้ส้มเข้ากันกับใบขิงเท่านั้นจ้าพี่น้อง ประโยชน์ก็หลาย ของรัดใบกำลังงามจ้า ก็เลยคิดอยากกินซุปหน่อไม้ส้ม นำพริกกับหอมแดงมาคั่วจ้า การซุปหน่อไม้ส้มนี่อย่าไปเฮ็ดเผ็ดเด้อจ้าพี่น้อง มันแสบท้องจ้า เพราะว่ารสชาติของหน่อไม้ส้มมันก็มีความเผ็ดจักหน่อยอยู่แล้วจ้า คั่วพริกกับหอมแดงสุกแล้วก็สิมาซุปกันจ้า ง่ายๆแต่แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ตำพริกกับหอมแดงแล้วแล้วก็สิเอาหน่อไม้ส้มใส่จ้า บ่เอาน้ำมันเด้อจ้า เอาแต่ตอน ปรุงรสด้วยน้ำปลาจ้า ชูรส นี่แหละจ้า ซุปหน่อไม้ส้มแบบดั้งเดิมของคนอีสาน บ่ได้ใส่อิหยัง ตามด้วยใบขิงจ้า ใบขิงนี่สิเข้ากันกับซุปหน่อไม้ส้ม ส่วนอันใบผักสังนี่สิเข้ากันกับซุปหน่อไม้เคี่ยน หน่อไม้เผาจ้า หน่อไม้ต้ม คนละอย่าง แล้วเราก็ยั่วจ้าพี่น้อง ยั่วเสร็จแล้วก็ซิมรสจ้า ถ้าหน่อไม้ส้มแซ่บก็แซ่บจ้าพี่น้อง แซ่บอยู่จ้า แต่ว่าหน่อไม้ส้มบ่ปานใด เป็นหน่อไม้ส้มที่รัฐซื้อจ้า ถ้าเป็นหน่อไม้ส้มที่แม่ลาวเฮ็ดเองนี่แซ่บอีหลี มันสิอ่อนๆ อันนี้ซื้อเขาเจ้ามา ก็พอกินจ้า แล้วล่ะจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันบัดนี้ ซุปหน่อไม้ส้มกินกับใบขิงจ้า ใส่ใบขิงแล้วก็กินกับใบขิง ส่ำนี้ก็เข้ากันจ้าพี่น้อง เพราะว่าใบขิงมันสิเกิดมาเพื่อคู่กันกับหน่อไม้ส้ม มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้า ถ้าผู้ใดมักใส่ปลาทูก็ปิ้งปลาทูแล้วก็มาซุปใส่นำกันกับหน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง แต่รัฐมักแบบออริจินอลจ้า มักแบบซุปหน่อไม้ส้มธรรมชาติจ้า แบบนี้รสชาติมันสิดีกว่าซุปใส่ปลาทูสำหรับรัฐเด้อจ้าพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักซุปใส่หน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้มนี่อีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้า อันนี้สูตรบ้านรัฐเด้อจ้า บ้านอื่นรัฐก็บ่รู้ว่าเพิ่นใส่หรือบ่ใส่ แต่ว่าพ่อแม่พาเฮ็ดมาคือบ่เคยใส่ปลาร้าจ้า ปลาร้ากับหน่อไม้ส้มมันสิบ่เข้ากันจ้าพี่น้อง สูตรของบ้านรัฐจ้า เพิ่นว่ามันคาว เอาละจ้าพี่น้อง รัฐขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวกันจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า